เราจะมาวาดวัวกันดูนะครับ ก็ไปที่ Gallery นะครับ แล้วก็สร้าง Canvas ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสี Background ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาให้วาดตัววัวที่ layer นี้นะครับ ผมเลือก brush Monoline นะครับ Monoline นี่อยู่ใน Calligraphy นะครับ ก็วาดตัววัวสีขาวนะครับ แล้วก็ลงสีนะครับ อาจจะปรับให้ตัวกลมๆขึ้นนิดนึงนะครับ กดตรงลูกศรนะครับ มาที่ Distort แล้วก็ปรับให้มีความกลมมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็วาดขาวัวนะครับ แล้วก็หางวัว ต่อไปก็วาดหัววัวนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะวาดหัววัวเนี่ย เดี๋ยวขอปรับค่า opacity ของตัววัวก่อนนะครับ ให้น้อยๆนะ จะได้เห็นหัวชัดๆนะครับ แล้วก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ วาดหัวเข้าไปนะครับ ลงสีนะครับ ทีนี้ผมก็จะวาดหูแล้วก็วาดเขานะครับ แต่ว่าต้องการให้เกิดความสมมาตรนะครับ ก็ไปที่ตรงรูปประแจตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก drawing guide นะครับ แล้วก็กด edit drawing guide นะครับ เลือก symmetry กดปุ่มดันนะครับ แล้วก็กดลูกศรนะครับ ลากหัวไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็วาดหูนะครับ ต่อไปก็วาดเขานะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะวาดลายของบนหน้าวัวนะครับ แล้วก็จะระบายสีที่เป็นเขาแล้วก็หูแล้วก็จมูกนะครับ ก็สร้างอีก layer หนึ่งนะครับ ให้เป็น clipping mask นะครับ จากนั้นก็เลือกสีดำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วาด แล้วก็ลงสีเข้าไปนะครับ วาดวงรีนะครับ แล้วก็วงสีเข้าลงสีเข้าไปนะครับ คราวนี้เพื่อให้ลายเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะ ผมก็จะใช้ฟิลเตอร์ Liquify นะครับ กดตัวฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่ Liquify นะครับ แล้วก็ใช้การ push นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ระบายสีเขาแล้วก็ หูแล้วก็จมูกวัวนะครับ ก็เลือกสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าผมระบายหูนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ยครับ อย่างนี้นะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ถูกระบายด้วยนะครับ เพราะ layer นี้ก็จะต้องการให้สมมาตรเช่นกันนะครับ ก็ไปที่ตรง layer นะครับ แล้วก็กดที่ตรงรูปนะครับ แล้วก็เลือก Drawing Assist นะครับ สังเกตว่าที่ใต้ชื่อจะมีคำว่า Assist ปรากฏขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็มาแล้วนะครับ หูนะครับ ต่อไปก็ วาดเขานะครับ แล้วก็จมูกนะครับ ตรงจมูกนี่เดี๋ยวเราเอา drawing assist ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็วาดวงรีนะครับ ต่อไปก็วาดตานะครับ เป็นสีดำนะครับ อ่ะนะครับ เสร็จแล้วก็ ย้าย ลายของวัวแล้วก็หัววัวเนี่ย ไว้ไว้ที่ด้าน ขวานะครับ ก็เลือกสอง layer นะครับ แล้วก็กดที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ย้ายไปนะครับ ต่อไปก็ปรับ opacity ของวัวนะครับ ให้เป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้าง layer ที่เป็นลวดลายของวัวขึ้นมานะครับ กดเพิ่ม layer นะครับ แล้วก็ให้เป็น clipping mask นะครับ ครับ วาดไปที่ monoline เหมือนเดิมนะครับ วาดวงรีนะครับ ต่อไปก็ใช้ฟิลเตอร์ Liquify นะครับ ทำลวดลายนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็วาดตรงเท้าวัวนะครับ แล้วก็หางวัวนะครับ ต่อไปก็วาดท้องฟ้านะครับ ก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เลือกสีน้ำเงินนะครับ ใช้ brush ตัวนี้นะครับ ไปที่ Air Brushing นะครับ แล้วก็เลือก Hard Brush นะครับ ลากเส้นตรงนะครับ สีน้ำเงินก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ จากนั้นก็ เลือกฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ Gaussian Blur นะครับ จะได้เป็นท้องฟ้ามาแล้วนะครับ เปลี่ยนสี background เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็หญ้านะครับ ก็สร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมานะครับ ใช้ brush water นะครับ แล้วก็ไปที่ wet glaze นะครับ ระบายสีเหลืองเข้าไปก่อนนะครับ ต่อไปก็สีเขียวนะครับ เขียวเข้มนิดหนึ่งนะครับ เป็นใบหญ้านะครับ ผมไปที่ Smudge นะครับ เลือก Painting แล้วก็ Dry Brush นะครับ แล้วก็ปัดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเริ่มเป็นใบนะครับขึ้นมานะครับ ก็ผมก็จะปัดตั้งแต่บริเวณตรงกลางๆก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ขยับวัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไปที่ layer นะครับ แล้วก็เลือกส่วนที่เป็นวัวนะครับ ทุก layer นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรนะครับ ขยับวัวขึ้นนิดหนึ่งนะครับ สูงขึ้นหน่อยนะครับต่อไปก็วาดก้อนเมฆนะครับ ไปที่ brush ตัวนี้ครับ Organic แล้วก็ Rainforest นะครับ เลือกสีขาวแล้วก็ระบายเมฆเข้าไปนะครับสุดท้ายก็วาดเงาของเขาแล้วก็หูวัวนะครับ ก็ไปสร้าง layer ใหม่นะครับ ที่ด้านบนสุดนะครับ ให้เป็น Clipping Mask นะครับ แล้วก็เลือก Blend Mode ให้เป็น Multiply แล้วก็เลือก Brush ที่เป็น Round Brush นะครับ ไปที่ตรง Paint นะครับ Painting นะครับ แล้วก็เลือก Round Brush นะครับ จากนั้นก็ใช้สีเทาๆนะครับ แล้วก็ระบายเงานะครับ แล้วก็เงาของตัววัวนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปสร้าง layer ใหม่นะครับ แล้วก็ clipping mask นะครับ แล้วก็เลือกเป็น multiply นะครับ เช็ครายละเอียดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสี background ทะลุมานะครับ Sketching นะครับ แล้วก็ Procreate Pencil นะครับ เลือกสีชมพูนะครับ